สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นอดีตผู้นำของสหรัฐอเมริกาซึ่งอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในสมัยที่2นะครับซึ่งก็เป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันลงชิงตำแหน่งกับทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐจากพรรคเดโมแครตซึ่งปัจจุบันนั้นดำรงตำแหน่งอยู่นะครับเขาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาแต่ว่าบทสัมภาษณ์นั้นเพิ่งจะถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับซึ่งตรงกับวันเปิดประชุมใหญ่พรรครีพับลิกันเพื่อรับรองโดนัลด์ทรัมป์เป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันไปแข่งขันในการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐอเมริกาในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2567 นี้ระหว่างการให้สัมภาษณ์โดนัลด์ทรัมป์กล่าวว่าไต้หวันควรจ่ายค่าคุ้มครองให้กับสหรัฐอเมริกาเนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาต้องปกป้องไต้หวันจากจีนโดยที่ไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเลยซึ่งสหรัฐก็ไม่ต่างไปจากบริษัทประกันภัยที่ควรได้รับสินประกันตอบแทน โดนัลด์ทรัมป์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าเขารู้จักคนไต้หวันเป็นอย่างดีและยอมรับนับถือคนไต้หวันเพราะไต้หวันผลิตและส่งออกชิปให้กับสหรัฐอเมริกาทั้ง 100% สหรัฐเป็นพันธมิตรสำคัญที่สุดของไต้หวันและผู้จัดหาอาวุธให้ไต้หวันแม้จะไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตหรือความร่วมมือทางด้านการทหารอย่างเป็นทางการแต่สหรัฐมีกฎหมายที่ระบุว่าต้องให้ความช่วยเหลือหรือจัดหาอาวุธเพื่อป้องกันตนเองให้กับไต้หวันทางด้านนายกรัฐมนตรีจัวหลงไถของไต้หวันออกมาแถลงข่าวตอบโดนัลด์ทรัมป์ว่าไต้หวันและสหรัฐมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมานอกจากนี้สหรัฐและไต้หวันก็มีเป้าหมายเดียวกันและมีความรับผิดชอบร่วมกันคือการรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวันและภูมิภาคของอินโดแปซิฟิกอย่างไรก็ตามไต้หวันก็พร้อมที่จะรับผิดชอบในเรื่องการป้องกันตัวเองมากขึ้นและอยู่ระหว่างการเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมหลังจากมีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของนายโดนัลด์ทรัมป์หุ้นของ TSMC บริษัทผลิตชิปชั้นสูงรายใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งใช้ในสินค้าเทคโนโลยีแทบทุกชนิดตั้งแต่ AI สมาร์ทโฟนเรื่อยไปจนถึงเครื่องบินรบดิ่งลงทันทีกว่า 2% ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจนะครับถ้าหากว่านายโดนัลด์ทรัมป์นั้นชนะการเลือกตั้งกลับมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอีกหนึ่งสมัยนั้นเนี่ยครับความสัมพันธ์ระหว่างทางด้านสหรัฐอเมริกากับไต้หวันนั้นจะถอยห่างกันออกมาขนาดไหนนะครับแต่ก็อย่างที่ทราบดีว่าที่ผ่านมานั้นโดนัลด์ทรัมป์ก็มีนโยบายที่ต่อต้านจีนโดยเฉพาะนโยบายเรื่องของการค้าก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์นั้นกลับไปอุดหนุนไต้หวันในการที่จะทำการค้าการขายรวมถึงการสนับสนุนด้านกลาโหมก็เป็นไปได้แต่ว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่กำลังหาเสียงอะไรที่จะกลายเป็นประเด็นในการดึงดูดคะแนนให้กับตัวเองนั้นก็อาจจะต้องทำนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ช่องTHA Internewsนั้นก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ